สวัสดีครับ วันนี้โสสุโก้จะมาแนะนำวิธีประกอบโถสุขภัณฑ์รุ่น CARNATION โถสุขภัณฑ์แบบ 2 ชิ้น ที่มาพร้อมกับระบบชำระล้างแบบ Turbo Jet พลังชำระล้างระบบเดียว หมดกังวลกับการชำระหลายครั้ง และปุ่มกดชำระ DUO Flush ปุ่มกดด้านบน พร้อมดีไซน์ทันสมัย แบบง่าย ที่คุณก็สามารถทำตามได้ไม่ยาก ถ้าพร้อมแล้วมารับบทเป็นพี่ช่าง แล้วไปเริ่มกันเลยครับ เราจะมาเริ่มจากการประกอบชุดหม้อน้ำกันก่อนเลยครับ ขั้นตอนแรกให้ถอดน็อตของตัวชุดน้ำเข้าออกก่อน แล้วนำไปใส่ในหม้อน้ำ จากนั้นขันตัวน็อตและแหวนให้แน่นพอประมาณ หลังจากนั้นนำชุดน้ำออกมาขันเอาตัวน็อตและวงแหวนออก แล้วนำชุดน้ำออกไปใส่ในหม้อน้ำให้เรียบร้อย หลังจากนั้นขันตัวน็อตและแหวนกลับเข้าไปให้แน่นพอประมาณ นำยางรองหม้อน้ำใส่ลงไป ขั้นตอนต่อไปถอดน็อตของตัวยึดหม้อน้ำกับโถออกนำไปใส่ในหม้อน้ำ เสร็จแล้วยกหม้อน้ำมาประกอบกับตัวโถทำการขันน็อตให้แน่นทั้งสองข้าง เสร็จแล้วให้นำสายน้ำเลี้ยงใส่ลงไปในชุดน้ำออก แบบนี้นะครับ หลังจากนั้นให้ทำการต่อสายน้ำดีเข้ากับตัวหม้อน้ำให้แน่น เพื่อป้องกันการรั่วซึม ก็เป็นอันเสร็จ มาต่อกันที่วิธีประกอบปุ่มกดฝาหม้อน้ำกันเลย อันดับแรกให้ถอดน็อตออก แล้วนำปุ่มกดไปใส่บนรูฝาหม้อน้ำ โดยให้ด้านเล็กอยู่ทางขวามือ แล้วจึงขันน็อตกลับลงไป จากนั้นตัดน็อตตัวสีดำออกประมาณ 3 นิ้วทั้งสองข้างเลยนะครับ เสร็จแล้วนำฝาไปวางบนหม้อน้ำ แล้วลองกดดูเพื่อตรวจเช็คความเรียบร้อย ก็เป็นอันเสร็จ ขั้นตอนสุดท้ายสำหรับการประกอบสุขภัณฑ์รุ่น CARNATION คือการประกอบฝารองนั่งครับ เราไปลุยกันต่อเลย เราจะเริ่มหงายฝารองนั่ง แล้วทำการใส่ตัวล็อกฝารองนั่งที่แกน จากนั้นนำฝารองนั่งที่ประกอบตัวล็อกเรียบร้อยแล้ว ไปประกอบกับรูที่ยึดตัวโถสุขภัณฑ์ เสร็จแล้วขันน็อตยึดที่ตัวโถทั้งสองข้าง แล้วลองยกฝาขึ้นลง และนี่คือ Soft Close ไม่ต้องงงว่าทำไมฝารองนั่งของเราค่อยๆ ปิดลงมา เราได้ออกแบบฝารองนั่งให้เป็นแบบ Soft Close เพื่อช่วยลดแรงกระแทกนั่นเอง เป็นยังไงกันบ้างครับ สบายๆเลยใช่ไหมครับสำหรับการประกอบสุขภัณฑ์รุ่น CARNATION สามารถติดตามผลิตภัณฑ์ดีๆ จากโสสุโก้ได้ที่ www.sosuco.com Facebook หรือ YouTube โสสุโก้ @line ID @sosucoth และสั่งซื้อสินค้าได้แล้วที่ตัวแทนจำหน่ายโสสุโก้ทั่วประเทศครับ Inspire your relaxing space สุนทรียะแห่งความสุขในแบบของคุณ